ก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาเรียนกันต่อในหัวข้อที่ 2.3 นะครับ เรื่องการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับ เรื่องการแก้ปัญหานะครับ ในหัวข้อที่ 2.3 นะครับ การกำหนดค่าให้ตัวแปรนะครับ นักเรียนเรามาดูได้เลยนะครับ การกำหนดค่าอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับตัวแปรนะครับ สามารถทำได้อยู่ 3 วิธีนะครับ คือนะครับ1นะครับ การรับค่าจากภายนอกนะครับ 2 ก็คือการกำหนดค่าจากค่าคงที่นะครับ หรือตัวแปรอื่น นะครับ 3 ก็คือการกำหนดค่าจากการคำนวณนะครับ สัญลักษณ์ที่นิยมใช้นะครับสำหรับการกำหนดค่าให้กับตัวแปรก็คือนะครับ ลูกศรมาทางซ้ายนะครับ ใช้เพื่อนำค่าจากทางขวาของ ลูกศรทางซ้ายนะครับ ไปกำหนดค่าให้กับตัวแปรทางด้านซ้ายนะครับ ของลูกศรทางด้านซ้ายนะครับนักเรียนก็จะยังงงอยู่ใช่ไหมครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันได้เลยนะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวอย่างการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับ เมื่อ x นะครับ x ลูกศรทางซ้ายนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือเท่ากับก็คือการนำค่า2นะครับไปใส่ในตัวแปร x นั่นเองนะครับ2นะครับชี้ไปหาตัว x นะครับ ตัวแปร x ก็คือเอา 2 ไปใส่ ให้ตัวแปร x นั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ นาคือการนำผลลัพธ์นะครับของตัวแปร b นะครับ ซึ่งไปคูณกับตัวแปร c นะครับ เมื่อได้คำตอบเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาคำตอบตรงนี้ b คูณ c นะครับไปใส่ในค่า a นะครับผม ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ก็คือการนำผลลัพธ์ของตัวแปร a นะครับคูณกับตัวแปร b นะครับ เมื่อได้ผลคูณเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้เอาไปใส่ในตัวแปรนั่นเอง ตัวแปร a นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือการนำค่า3นะครับไปใส่ในตัวแปร y นักเรียนเห็นตัวอย่างตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ คงเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ จะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ จะได้เข้าใจได้ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ดูตัวอย่างพ่อค้าขายขนมที่ตลาดนะครับ โดยราคาขนมมีดังนี้นะครับ ขนมตาลนะครับ ราคาชิ้นละ 3 บาท ขนมตะโก้นะครับ ราคาชิ้นละ 4 บาท แล้วก็ขนมชั้นเนี่ยราคาชิ้นละ 5 บาทนะครับ โดยพ่อค้านะครับต้องการรู้ว่าในการขายขนมแต่ละครั้งนะครับมีราคาเท่าไหร่ นะครับเรามาดูขั้นตอน แรกกันเลยนะครับขั้นตอนที่1ก็คือการวิเคราะห์และการกำหนดรายละเอียดของปัญหานะครับ1ก็คือข้อมูลเข้านะครับข้อมูลเข้าก็คืออะไรครับคือจำนวนชิ้นนะครับในการสั่งซื้อขนมแต่ละชนิดนั่นเองนะครับข้อมูลออกล่ะข้อมูลออกก็คือราคาขนมที่มีผู้สั่งแต่ละครั้งนะครับ3ก็คือวิธีตรวจสอบความถูกต้อง นะครับวันนี้จะเป็นในส่วนของขั้นตอนที่1นะครับการวิเคราะห์และการกำหนดรายละเอียดของปัญหาขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่2ก็คือการแก้ปัญหานะครับ1ก็คือการกำหนดราคาขนมตาลนะครับชิ้นละ3บาทขนมตะโก้นะครับชิ้นละ4บาท 2ก็คือรับจำนวนชิ้นมาก่อนนะครับของขนมตาลขนมตะโก้แล้วก็ขนมชั้นนะครับเมื่อรับมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปคำนวณราคาขนมโดยนำจำนวนชิ้นของขนมนะครับคูณกับราคาขนม ก็จะได้คำตอบมานะครับเมื่อคำนวณราคาขนมทั้งหมดแล้วนะครับโดยการนำราคา อะไรครับราคาขนมตาลนะครับขนมตะโก้ขนมชั้นนะครับมาบวกกันทั้งหมดนะครับเมื่อได้บวกกันเสร็จก็จะได้ราคาออกมาก็แสดงราคาขนมทั้งหมดนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนที่3คือการดำเนินการแก้ปัญหาก็ต่อจากขั้นตอนที่2คือการแก้ปัญหานะครับจากนั้นก็ขั้นตอนที่3ก็คือการดำเนินการแก้ปัญหานักเรียนเรามาดูลูกค้าคนที่1นะครับลูกค้าคนที่1เนี่ยซื้อขนมตาล5ชิ้นนะครับขนมตะโก้3ชิ้น แล้วก็ขนมชั้นอีก4ชิ้นนะครับ เมื่อเรารวมราคาแล้วนะครับก็จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคารวมคืออะไรครับ47บาทนะครับ ขนมตาลก็คือ5คูณ3เท่ากับ15นะครับขนมตะโก้3คูณ4นะครับเท่ากับ12บาทนะครับแล้วก็ขนมชั้นเนี่ย5คูณ4เท่ากับ20บาท นะครับเมื่อรวมกันเสร็จแล้วก็จะได้47บาทนั่นเองนะครับ เรากำหนดราคาขนมตาลไว้ที่ชิ้นละ3บาทใช่ไหมครับนะครับ3บาท ขนมตะโก้นะครับตะโก้ชิ้นละ4บาทใช่ไหมครับ4บาท แล้วก็ อะไรครับขนมชั้นนะครับ ขนมชั้นเท่าไหร่เอ่ย ทีนี้ซื้อไป5ชิ้นก็4บาทเหมือนกันนะครับขนมชั้นก็4บาท ใช่ไหมครับดูข้างบน อ๋อขนมชั้นอ๋อชิ้นละ5บาทนะครับ5บาท อ๋อตัวนี้5บาท นี่ซื้อกี่ชิ้น อ๋อ4ชิ้นนะครับตรงนี้นะครับ4ชิ้นนะครับก็เป็น20บาทนะครับก็คือรวมแล้วก็คือ47บาทนั่นเองนะครับจากผังงานนักเรียนก็จะได้อย่างนี้เริ่มต้นนะครับจำนวนขนมตาลขนมตะโก้ขนมชั้นเนี่ยนะครับแล้วก็มาคำนวณกัน นะครับคำนวณก็คือมา มาคำนวณมาบวกกันใช่ไหมครับ แล้วก็จะได้ราคา ของทั้งหมดนะครับ แล้วก็จบการทำงานนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูลูกค้าคนที่2นะครับ ก็ซื้อขนมตาล 5 ชิ้นนะครับ ขนมตะโก้ 8 ชิ้น แล้วก็ขนมชั้นอีก 5 ชิ้นนะครับ รวมกันก็คือเป็น 72 บาทนะครับ ก็ตัวนี้ก็แสดงคือขนมตาล5คูณ3เท่ากับ 15 บาทนะครับ ขนมตะโก้ก็คือ8คูณ4เท่ากับ 32 บาท ส่วนขนมชั้นเนี่ยก็5คูณ5นะครับ เท่ากับ 25 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนของผังงานก็จะเหมือนกันนะครับ ของลูกค้าคนที่ 2 ต่อไปลูกค้าคนที่3นะครับ ก็ซื้อขนมตาล 9 ชิ้นนะครับ ขนมตะโก้ 6 ชิ้น แล้วก็ขนมชั้นอีก 1 ชิ้น ราคารวมคือ 56 บาทนะครับ ก็จะแสดงออกมาให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ขนมตาลก็คือ 9 ชิ้น9คูณ3ชิ้นละ 3 บาทนะครับ คูณกันได้ 27 บาท ขนมตะโก้ 6 ชิ้นนะครับ 6 ชิ้นก็คือ6คูณ4นะครับ เพราะว่าขนมตะโก้ชิ้นละ 4 บาทให้ 24 บาทนะครับ ส่วนขนมชั้นเนี่ยนะครับ ซื้อแค่ 1 ชิ้นนะครับ ชิ้นละ 5 บาท1คูณ5เท่ากับ5นะครับ รวมกันเป็น 56 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนตารางผังงานก็เหมือนกันนะครับ ลูกค้าคนที่3นะครับ ต่อไปลูกค้าคนที่4นะครับ ซื้อขนมตาล 3 ชิ้นนะครับ ขนมตะโก้ 2 ชิ้น ขนมชั้น 3 ชิ้นนะครับ ราคารวมก็คือ 32 บาท นะครับ ขนมตาลนะครับ3คูณ3เท่ากับ9นะครับ ขนมตะโก้2คูณ4เท่ากับ 8 ส่วนขนมชั้นเนี่ยนะครับ3คูณ5เท่ากับ 15 บาทนั่นเองนะครับ รวมแล้วก็คือ ต้องจ่ายไป 32 บาทนะครับ ผังงานก็เหมือนกันนะครับลำดับของผังงาน นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่4นะครับ ขั้นตอนตรวจสอบและการประเมินผล นักเรียนจะเห็นได้ว่าจากการคำนวณในขั้นตอนที่3นะครับ แล้วพบว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับขั้นตอนที่1นะครับ ซึ่งหมายความว่าในการคำนวณการแก้ปัญหานั้นถูกต้องนะครับ ตามกระบวนการแก้ปัญหาที่เราวางไว้ นะครับ ซึ่งพ่อค้าสามารถขายขนมได้ราคาทั้งหมดดังนี้นะครับ ลูกค้าคนที่1นะครับต้องจ่ายเงินนะครับ47 บาทนะครับ ลูกค้าคนที่2ก็ต้องจ่ายเงินนะครับ72 บาท ลูกค้าคนต่อไปคนที่3นะครับต้องจ่ายเงิน56 บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนสุดท้ายคือลูกค้าคนที่4จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดไปที่32 บาทนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราได้เรียนเรื่องการกำหนดค่าให้กับตัวแปร เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้านักเรียนสงสัยในหัวข้อตรงไหนนักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะครับ จากในคาบการเรียนการสอนหรือว่าคาบว่างจากเวลาเรียนก็ได้นะครับ ก็ในวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ